สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้จะชวน เพื่อนๆมาชมดอกชบาหนูนะครับ เริ่มออกดอกสวยงามกันเลยทีเดียวนะครับ สีแดงสดเลยครับผม มาชมด้วยกันครับ นี่ กำลังงามนะครับผมนะแต่ออกยังไม่เยอะมากเนาะ นะครับ เริ่มเป็นดอกเล็กๆนะครับ ก็เริ่มออกเรื่อยๆนะครับผมนะ
มาดูที่ชบาหนูอะสวยจริงเนาะ
ตอนนี้ออกดอกสวยมากนะครับผมนะ ดูนะครับกิ่งก้าน นะครับ ดอกกำลังงามเลย มาถ่ายเพื่อนๆชมนะครับผมงามมากครับ นะครับ ดอกเล็กๆกำลังจะเริ่มออกเยอะเลยนะครับผมนะ สวยมากนะครับผม นี่เริ่ม ลงโรยเนาะนะครับกำลังบานนะครับผม นะครับ ดอกนี้กำลังออกเลยครับผม นี่ยอดบนกิ่งยอดบนสุดเนาะ งามงามนะครับผมเนาะ กำลังเริ่มบานนะครับผม สวยๆเลยครับผมนะ สามารถใช้ร้อยมาลัยนะครับ เป็นอุบะ เป็นสร้อยอุบะนะครับ ที่พวงข้างล่างครับ อย่างเป็น มาลัยข้อมือนะครับ ที่เป็นอยู่พวงข้างล่างนะครับ ก็จะเย็บเป็นดอกข่านะครับผม ถ้าเป็นมาลัยทั่วไปก็จะใช้ดอกชบาหนูนะครับ เป็นรองส้นเนาะเขาเรียกรองส้นของพวงมาลัยนะครับเขาเรียกพวงอุบะนะครับผม ภาษาดอกไม้เขา งามๆนะครับผมนะ สีแดงสดแล้วครับผมครับงามๆนะครับผม อันนี้สองดอกแล้วนะครับ ในการเดียวเนาะ นะครับในมุมด้านหลังนะครับผมนะ สีสวยเลยครับผมนะครับคลิปนี้ก็จบเพียงนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจเลยนะครับ จะได้ผลิตคลิปดีๆให้เพื่อนชมครับผม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม เลยมาถ่ายเพื่อนชมเนาะงามๆเลยครับผมนะ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ